มาแล้ว บาวตี้เบล เบลบี สาคู
ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล
กว่างานใหญ่อยู่อะงานเนี้ย
คนที่นอนข้างหลังมายืนข้างหลังดีกว่าครับนี่เขาแจ้งมา
ยูรี่เขาบอกพี่อะพี่
พี่ยืนข้างหลังพี่ พี่
ยิงข้างหลังเหมือนคู่กรณีปะวะ
หลังไม่พออีกวะ
นี่ตรงนี้แหละพี่
เฮ้ยเราเป็นคู่กรณีปะเนี่ย
ไอสัตว์ยืนเป็นคู่กรณีเลยเรา
พี่ปิดตาเลยพี่ปิดตาแล้วชี้
เรื่องอะไรวะเนี่ย
โอ้โห ชิบหายแล้วเป็นแอดมินถามเรื่องอะไรวะเนี่ย บันไลแล้วไง
ลืมไป
ทำไมพี่ดิวเป็นคนแบบเนี้ย
เดี๋ยวกูส่งเรื่องหักเงินเดือนดีกว่ากูว่า งานนี้ แล้วน้องก็หันมาบอกมาเงินเดือนที่ได้อยู่ก็ไม่พอแดกแล้วพี่อย่าหักผมเลยนะ
ใช่ครับพี่อย่าเลย
กูเดินไปถามตี
เขาเพิ่งมาเองนะพี่3 วันที่แล้วอ่ะ3-4 วันที่แล้ว
กูเดินไปถามตีมา ที่ตีบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนเรื่องอะไร
มันเป็นเงียบจังวะ
เอาเคสหลัก เอาไอ คนที่ นายกเขาเรียกมาคุยจริงๆเคสเนี้ยครับของเดวิดมันเกี่ยวกับคนที่ชื่อผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคนที่ชื่ออีลิจ้ามั้งที่เป็นชื่อใน IC ซึ่ง ตัวตนจริงๆอ่ะ เขาคือคนที่ชื่อว่าน่ารักถูกไหม อันนี้ทางเลวิทรับทราบ
พี่จอนอะไรเนี่ย
ทางเลวิทเป็นคน approve ตัวของ valid citizen ให้เขานี่ถูกต้องไหม
เอาแล้วซื้อได้ทีมึง
เรื่องใหญ่เรื่องโต
ได้ยินไหมเอ่ย shouting หน่อย
ไม่รู้เรื่องเลย
ตัวแทนตอบไหม
ไอดิวไม่ทำตัวเหมือนไม่ใช่แอดมินอะ ไม่เลย
พอดีพี่ตีแคสครับ
ไม่เลยพี่ดิวจะโต
โอเคอันนี้น้ำผมถามมาแล้วคนชื่อโฟมครับคุณโฟมใช่ไหม อ่านว่าโฟมหรือเปล่า เราเป็นแม่ใน IC ของคนชื่อน่ารักถูกไหม
อุ้ย
อันนี้ก็คือเรายืนยันว่าน่ารักกับอิลิจ้าเนี่ยคือไออิลิจ้าเนี่ยคือโลเก่าเขาใช่ไหมครับ คือเขาเป็นโลเก่าชื่อนี้แล้วยังไงต่อแล้วเขา โดนปลดไว้ในโลชื่อน่ารักกับ นานะไปที่เล่นสองเมืองก็เลยกลับมาเล่นโลเก่า อย่างนี้เหรอ อันนี้คนในแก๊งคนอื่นรับทราบไหมครับหรือว่าไม่รู้มีใครรู้บ้างอ่ะอันนี้ ไม่อันนี้ ผมถามว่าในแก๊งมีใครรู้เรื่องนี้บ้างหรือแบบว่ายืนยันได้อีกไหมว่าเฮ้ยเขาคือคนเดียวกันแต่มาเล่นโลเก่าจริงๆ ในแก๊งมีใครที่แบบ พอจะกล้าที่จะยืนยันออกมาไหม ว่าแบบรับทราบแล้วแบบ มั่นใจว่าเขาคือโลเก่าแน่
เขาไม่ได้พูดเปล่าวะ
ๆอันนี้อันใครที่คิดว่ารู้เรื่องนี้แล้วมั่นใจออกมาทางขวาให้ผมหน่อยผมไม่รู้ว่าแบบมีใครที่รู้เรื่องนี้บ้างผมได้ถามถูกคนใครที่ไม่รู้ก็จะได้แบบไม่รบกวนเขาอะครับ แต่คือเคสเนี้ยจะบอกว่าที่เรียกเลวิสมาเพราะว่าที่คุยกับทางสภาคือเขาบอกว่าเลวิสเนี่ยเป็นคนแอปพูฟเรื่องของบริษัทเส้นให้เพราะงั้นก็เลยต้องเรียกมาถามเพราะว่าการที่คุณยืนยันมันมีกฎอยู่แล้วกับเรื่องบริษัทเส้นว่าถ้าเกิดมันทำผิดร้ายแรงมันจะเป็นอะไรยังไง อันนี้ใครที่ยืนยันได้บ้างว่า อิลิจ้ากับน่ารักเนี่ย มันคือคนเดียวกันตั้งแต่แรกเลยเป็นโรเป็นแค่โลเก่าเฉยๆมาทางขวานี่มา แยกไหมผมเนี่ยแล้วก็ส่วนคนอื่นที่ไม่รู้เห็นก็จะได้ปล่อยกลับไปครับจะได้ไม่ต้องรบกวนเวลาของคุณ
งานนิ่งงานนี้ ไม่มีใครรู้เรื่อง
อันนี้มีใครยืนยันได้ไหม คือแต่ถ้าเราไม่มั่นใจผมพูดนี้นะถ้าไม่มั่นใจหรือไม่ชัวร์ไม่กล้ายืนยันเหมือนกันเดินกลับไปแล้วไปทำงานไปอะไรของคุณต่อได้เลยผมไม่รบกวนเวลาคุณ จะได้คุยกับแค่คนที่รู้เรื่องผมไม่ได้ ถามตรงประเด็นเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้เลวิสไม่ได้ผิด แต่แค่ว่าเลวิสเป็นคนรับรองให้เขาเพราะงั้นหลายๆอย่างผมเลยต้องมาถามข้อมูลจากทางเลวิสเพิ่มเติมเอาว่ายังไงบ้าง นะครับทีนี้หมายผมบอกว่าใครที่คิดว่ารู้เรื่องนี้แล้วแบบยืนยันให้ได้แล้วแบบสามารถให้ข้อมูลผมเพิ่มเติมได้แยกมาทางขวานี่เลยส่วนใครที่ว่าเฮ้ยตัวเองไม่รู้เรื่องเพิ่งเข้ามาใหม่อะไรก็ตาม เชิญไปทำงานได้เลยครับอันนี้ผมไม่ว่าอะไร เราเอาแค่คนที่รู้เรื่องก็พอจะได้เคลียร์เป็นประเด็นประเด็นไปอ่ะ
ป่ะแม่กลับกันหมด
ต้องบอกแจ้งอย่างนี้ครับนายกส่วนใหญ่แล้วคนที่ เข้าแก๊งมาครับตีเป็นคน หามาครับฉะนั้นตีจะเป็นคนรู้ข้อมูลทุกอย่างเยอะที่สุดครับ
อ๋อ
เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจครับ
คือคนเนี้ย เขาเป็นแฟนกับคุณตีใหญ่
ไปเล่นอีกโลคิวหำใหญ่ อะไรเนี่ยพี่
ไหม ก็เลยบอกว่าเคสเนี้ยใครที่ ยืนยันได้หรือแบบรู้เรื่องนี้แล้วยืนยันได้ก็แยกออกมาผมไม่ได้สอบถามพวกคุณต่อว่าผมก็เข้าใจว่าแบบมันบางคนก็เพิ่งเข้ามาใหม่ถูกไหมครับบางคนก็ อาจจะแบบไม่ได้รู้เรื่องอะไรตรงนี้เหมือนที่เราบอกก็โอเคก็แยกย้ายกันได้เลยผมไม่ได้เอาแค่คนที่รู้เรื่องผมไม่ได้สืบจากแค่ตรงนี้พอ โอเคครับขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วยครับที่รบกวนเวลาแล้วก็อันนี้ไอ้ตรงนี้ที่อยู่นี่คือรู้เรื่องแล้วก็ยืนยันให้ได้ถูกไหม
ไม่ครับไม่
ส่วนใหญ่ไม่ครับก็
ส่วนใหญ่
เพราะว่าต้องรับเรื่องให้ตีก่อนครับเพราะว่าตีน่าจะ
เราต้องนานหน้าเฮีย
โอเคครับโอเคครับ ถ้างั้นใครที่ไม่รู้เรื่องก็เชิญได้เลยครับจะได้ไม่รบกวนเวลากัน
ว่าเราต้องไปกันหมดเนี่ย
อ่ะอันนี้เหลือใครบ้างครับ
อ้าว
น่าจะเป็นตีใหญ่คนเดียวที่รู้เรื่องปะ
น่าจะอีแต่ว่าก็คือเห็นบอกว่าเคสนี้มันเป็นที่ว่าเลวิสเขาแอปพูฟให้ว่าเป็นบัตรประชาชนใน
เขาบอกเมื่อกี้เขาบอกไปแล้วไงว่าเป็นตีจากตีก็กลายเป็นตีหิตเลยทีนี้
ก็เดี๋ยว
หรือเป็นตีน้อยเดียเรา
พรุ่งนี้เราก็เจอกันแล้วเนาะ
โอเค
จากตีกลายเป็นตีหิตเลยอันนี้เศร้าเลยพีคจัด
กลับหมด เขากลับไปแล้วเรารออะไรอ่ะ ว่างานนี้
ถูก มีคนเคยเรียกกูเป็นมึงเลยสัตว์กูงงเลยเฮียอะไรเหลืองวันนั้นอะ วิ่งมาหากูพี่เบลกูบอกเบลไหนครับเนี่ยอ๋อโทษค่ะไอ้เหี้ย มันจะรั่ว
เรื่องอะไร พี่วินนะดี เชี่ยชู้สาวไง นอกใจพี่แรป โดนเรียกมาเนี่ย
ขอยืนฟังได้ไหมครับ
อันนี้คืออะไรคือ
ขอมายืนฟังได้ไหมครับ
ตีใหญ่มาแล้วครับเดี๋ยวเขาตัวบัสครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเขาอยู่โรงพยาบาลสักครู่ครับ
ผมขอมายืนฟังได้ไหมครับ
มันไม่กดจีดำมาโรงพยาบาลกลางอ่ะ
มีต่อ
แล้วคนนั้นอยู่ไหนแล้วอ่ะพี่ลอยแล้ว เจ้าของเรื่องอะพี่
เขาติดคิวอยู่100อะ100คิวอะ
นั่นเดี๋ยวถามตีใหญ่ก็ได้คนเดียวผมว่าน่าจะชัดเจน
นี่ที่นี่ใครเนี่ย ทำไมถึงได้ฉายาพี่แวนตัวร้าย ทำไมพี่แวนถึงตัวหอม ทำไมพี่อะไรเนี่ย พี่ฟานไหนวะ ใครคือพี่ฟานวะ พี่ฟานคือใครวะ อ๋อโฆษณาไม่รู้ผมรู้อะไรบ้างอะผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยสุดท้ายแล้วเรียกเลวิทมา ชาวบ้านเยอะกว่าเลวิทอีกมึงดูดิตอนนี้ ชาวบ้านขาแข็งจัดเลยว่ะ
โทษครับ
แล้วพี่แวนตัวหอมไหม ต้องมาดมเองครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ชาวบ้านแม่งว่างนะว่าปะ
โรแบ็กจ้ะ
แล้วพี่ตูนตัวหอมไหมคะลึกบดมสิคะอะไรอ่ะ อันนี้ผมเมียเขาว่าอะไรกันเนี่ยเขาว่าอะไรกันในช่องปะเนี่ย ง่วงว่ะไอ้เหี้ย บอสเมียสิบ เมียสิบไหนวะ ไม่มีสักเมียเมียไหนวะเนี่ย เอ้ยคนดูหาพูดว่ะ คนดูเว้ย มันเงียบจังวะ เนี่ยกูต้องเปิดเพลงหน่อยแล้ววะ จะหลับเอานั่นแหละ มีอะไรกันครับ นี่ต้องแผ่นเสียงนี้นี่นี่นี่ ไม่เป็นเสียงนี้ดีเนาะเอาจริงอ่ะ ไม่คือมันเปิดฟังแล้วมันแบบมันเพลินไงถูกปะล่ะ เฮ้ยไอตีมันมาปะวะ
พี่
หลับปะเนี่ย
ใกล้แหละใกล้แหละนักข่าวกำลังใกล้หลับ เขานานจังอ่ะ
1023พี่
เออตัวบั๊กที่ไหนเนี่ย บั๊กอยู่มาที่เวิร์ดเหรอวะ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลไหนวะให้ไปรับปะ
โอ้โห แหมแล้วให้ถึงหยอกหรอกโอ้โห
ไปรับคนตัวบั๊กปะพี่
โรงพยาบาลเมืองบุญ ใช่ไหมพี่เบล
อีเวนต์พอยต์900 9,000ถูกปะ
ถูกถูกมาก
เอาดี
ถูกมากเพราะว่าน้องรับมาอันละหมื่น
มีกี่อันครับมีกี่อัน
มี35อันครับ
โอ้มีน้อยจัง35อันเหรอครับไอ้มาส่งที่ทำการได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ครับ
พี่แวนน้องอยากเล่นนั้นอะ
นะเราไปเล่น
อยากเล่นอันนั้นอะมันเล่นไงอะ
กด enter แล้วก็กด enter รัวๆก่อนแล้วทีนี้ก็กด enter แล้วกด enter ตอนที่หลอดมันกำลังแบบวิ่งอะ
คือต้องกด enter กด enter แล้วก็กด enter ใช่ไหม
เอาง่ายเลยกดแค่ enter ไม่ต้องกดอะไรเลย กด enter ให้มันแบบว่ารัวๆให้มันขึ้นไปสูงสุดก่อนแล้วก็ทีนี้ก็ค่อยกด enter อีกทีนึง พี่เหนียวคืออะไรอ่ะ
โทรหน่อยดิน้อง
อะไรนะ
โทรหน่อยดิ
โชว์อะไรอ่ะ
น้องได้แค่500เองอะ
เต็มหลอดปะ
ดูไงอ่ะมันดูได้ด้วยเหรอ
ดูได้มันขึ้นแค่500เอง
เนี่ย464เฮ้ย
เฮ้ย
กดไงวะ
อุ้ย
เนี่ยตึกจัด
ของจริงของจริง
อุ้ยเกือบ900อ่ะกด enter แล้วก็กด enter แบบว่า ให้มันแบบให้มันขึ้นไปสุดก่อนนะแล้วก็ทีเนี้ย คือมันจะแรงสุดมันก็คือตรงกลางคือที่มันเข้มสุดอ่ะ เข้มสุดมันคือตรงกลาง อันนั้นคือแรงสุด
ครับคนไหนครับ
เท่าไหร่ครับดูหน่อยครับ หัวม่วงใช่ไหมใช่หัวม่วงไหม
ไม่ป่าอะไรครับ
1248ครับ1248
กดตับแบบ
1178ครับ ขอบคุณครับ
พี่ชิปเอ้ยพี่
มาแล้วครับพี่มาแล้วครับ
แล้วมาแล้ว
enter เหมือนแบบว่าชาร์จ
ขอบคุณครับ
แล้วตี
คือมันแลกอะไรหรอว่าจะแลกทุกชิ้นน่ะทุกที่มีอ่ะ
อ่ะฮัลโหลตีใหญ่
ครับครับพี่
อีกคนยังเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใครผมเหรอครับหรือว่าใคร
อีกคนหนึ่งยังเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมคนที่เป็นต้นเรื่องอ่ะอีลิจ้าอะไรสักอย่างเนี่ย
เดี๋ยวถามให้นะครับพี่เดี๋ยวถามให้ครับ
กดเงินมา3 ล้านใช่ครับกด3 ล้านไงตั้งใจกดมา ตั้งใจกดเฉยๆไม่มีอะไร โอ้โหเขาขายแพงยังวะ
น่าจะยังเข้าไม่ได้หรือเปล่าครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอเคอ่ะอันนี้คือเมื่อกี้ที่เรียกเลวิสมาครับคือต้องบอกว่า เราอะได้รับแจ้งจากสภามาว่า วลิตของ อิลิจาเนี่ยได้รับการแอปพูฟ ผ่านเราก็คือแบบเป็นเราเนี่ยเป็นคนรับรองให้ว่า ให้เป็นวลิตประชาชนภายใต้ของเราถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ ประเด็นก็คือเขาอะ แอดมินตรวจสอบไปอะครับแล้วก็พบความน่าสงสัยว่า อิลิจาเนี่ย มันคือคนคนเดียวกับคนที่ชื่อว่าน่ารักที่เราทุกคนรู้จักกันตรงนี้แหละ ซึ่ง
ครับ
เมื่อตอนเย็นเนี่ยเขามีการเรียกคุยกับทางทีมงานไปแล้วทางทีมงานอ่ะบอกว่าเขาแจ้งว่าอิลิจาเนี่ยคือโลเก่าเขา
อืม
อันนี้ตีใหญ่รู้เรื่องด้วยไหม ว่ามันคือโลเก่าเขาคือที่เขาบอกทีมงานอ่ะเขาบอกว่าไอโลอิลิจาเนี่ยคือโลเก่าเขาอีกคือตอนนั้นตอนที่น่ารักอ่ะโดนปลดวลิตไปอะครับเพราะว่าเขาอะมีวลิต multiverse อีกอันหนึ่งที่ชื่อว่านานะ
อ่าครับ
ก็เลยปลดไปสองอันทีนี้เขาบอกว่าเขาอะกลับมาเล่น role เก่าที่ชื่อว่าอิลิจาทีเนี้ยเรายืนยันได้ไหมว่าอันเนี้ยคือ role เก่าเขา
ไม่ถึงว่าโลไหนครับโลอีไลเหรอครับ
โลปัจจุบันเนี่ยใช่ไอ อีไลเนี่ยคือ role เดียวกันของเขาคือเป็น role ของเขาตั้งแต่แรกแต่เขาแค่เลิกเล่นไป อันนี้เรายืนยันได้ไหม
อันนี้ผมต้องถามเขาเลยครับพี่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันครับ
โอเคนั้นเดี๋ยวรอเขาเข้ามาก็ได้
ครับครับ
เขาติดคิวอยู่ใช่ไหมตอนนี้
น่าจะใช่นะครับพี่น่าใช่นะครับ
อันนี้ผม ฝากถามได้ไหมว่าคิวเท่าไหร่แล้ว
ผมถามแล้วครับเขายังไม่ได้ตอบเลย
โอเค
งานสืบว่ะงานเนี้ยงานสืบยาวอ่ะ
30กว่าคิวครับพี่ ไออันนี้แกงต้องรับเรื่องนี้ไว้ใช่ไหมครับพี่
แป๊บนึง
เพราะว่ารับรอง
คือแก๊งอ่ะไม่ต้องรับไว้แต่หมายถึงว่าแก๊งอ่ะรับรองผมอะเลยเรียกแก๊งเข้ามาถามเพราะว่าผมอ่ะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าในแก๊งเนี่ยมีใครรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคนนี้บ้างเนกอะปะเพราะว่าการที่ทุกคนรับรองอ่ะหมายความว่าพวกคุณก็ต้องรู้จักเขาในระดับหนึ่งอ่ะถึงจะกล้ารับรองให้
ครับครับครับพี่
อ่าฮะเพราะงั้นก็คือแต่เมื่อกี้เรียกมาก็ ในนี้เขาบอกว่าส่วนใหญ่เขาก็เข้ามาใหม่เนาะ แบบไม่ได้รู้ว่าแบบ อะไรคือใครอะยังไงก็เลยแบบไม่ได้มีใครแบบยืนยันให้ผมก็เลยรอเรามาพอถามเราเองก็ไม่ชัวร์ถูกไหมเพราะงั้นก็เดี๋ยวรอเขามาดีกว่าผมว่าน่าจะจบกว่า
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับ นี่คือต้องรอเขาอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับพี่
ก็คงต้องรอครับก็อยากจะเคลียร์ให้จบเหมือนกันเพราะว่าเห็นแอดมินบอกว่าแบบเรื่องนี้คุยมาหลายวันแล้วแล้วก็แบบ มันมีไทม์ไลน์ที่แบบมันบางอันมันก็ดูสมเหตุสมผลบางอันมันก็ดูแบบแปลกๆเขาก็เลยแบบเรียกพวกผมเข้ามาคุยวันนี้พวกผมก็เลยแบบไปรวบรวมหลักฐานแบบ
อย่างเมียไอ้เหี้ยบีไอ้สัตว์
อยากจะมาถามมากกว่าคือเคสเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าง่ายๆเลยคือ
ใช่เหรอวะ
อีลิจ้ากับน่ารักเนี่ย ตอนเนี้ยทุกคนรู้แล้วว่าคือคนเดียวกันแต่น่ารักเนี่ยเขาโดนปลดไปถูกไหมครับแต่คือตอนคนนั้นน่ะอันนั้นว่าเขาโดนปลดไปเขาไม่โดนแบนแต่ทีนี้ประเด็นก็คือเขาอะกลับมาเล่น role อีลิจ้าถูกไหมซึ่งเขาอะอ้างกับแอดมินว่า role เนี่ยไอ อีไลเนี่ยคือ role เก่าเขาที่เขาเคยมีอยู่แล้วประเด็นก็คือพวกผมมาแค่สงสัยว่ามันเป็น role ของเขามาตั้งแต่แรกหรือเขาสวม ID ใครมา ประเด็นอยู่แค่ตรงนี้เลยก็เลยอยากจะให้เขาชี้แจงว่าเฮ้ยสรุปอีไลคือใครกันแน่ อะไรประมาณนี้คือเขาเองตั้งแต่แรกหรือว่าอะไรยังไงแล้วมันมีหลักฐานอะไรที่แบบ ว่าแบบช่วยแบบ เสริมแบบสิ่งที่เขาพูดได้บ้างก็เลยแบบต้องเรียกถามพวกเรา ว่าเรารู้จักมาก่อนอยู่แล้วไหมอะไรต่างๆนานาว่า เราเองก็พูดให้เขาอะว่าแบบเป็นมาเลเซียเส้นภายใต้เราอะไรแบบนี้
ครับครับพี่
ที่รักใครวะเนี่ย อรชรไบโอนิก โห สวัสดีครับ แง่ ไม่บี้
ไป
ไอบี้ไม่มี EVP ได้ไงวะบี้
ถ้าเขามาแล้วบอก
มองไม่เห็นวะ
หลังก็ยี่ออกให้ก่อนได้ไหมสัก30 คิวอ่ะเราจะได้เข้ามาไว
ยืนตรงนี้ไม่น่าถึงนะพี่เบล แต่ถ้าพี่เบลออกไปน่าจะถึง
เบลพี่บิลลี่บอกเดี๋ยวเขาเสียสละให้พี่
แรงมาก
ๆใช่นะ
เนี่ยมึงก็ไปไล่เตะคนตกปลาดิเฮียไม่ได้ทำอะไรอ่ะ มึงก็ไล่เตะเลยฟอร์มเซิร์ฟ
ตรงนี้เขาจะตรงนี้เขาจะฟังถูกปะ
เลย เออ คนตกปลาคนเก่งผมเตะไปเลยไม่ได้ทำอะไรอ่ะคนฟาร์มอ่ะ
จริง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 พี่จริงจริงจริง
เออ
เนี่ยเดี๋ยวกูแชร์ได้แวนคนแรกเลย
ดีนะ ดีเหมือนกันนะ
เอ้า
อันนี้คืออะไรคือเขามัน
ทำไมพี่
คือเขามาติสองทีเหรอวะคือเขามีอะไรนี่อยู่แล้วเหรอ
คือตอนแรกเขามี role หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็มีที่มันติอีก role หนึ่งก็คือ
แต่อันนี้คือ ID เดียวกันถูกไหม
คือใช่คือแบบ Discord เดียวกันอะไรเดียวกันก็เลยแบบกดไป แต่ประเด็นคือไอ้ role เนี้ย เขาอะกลับมาเล่นแล้วเขาบอกว่ามันคือ role เก่าของเขาที่
เรามาชาวบ้านนะผม
แล้วตอนที่เขากลับมาเล่นคือเขากลับมาได้ไงเขาคุยกับพวกเองว่าไง
ก็คือไออันนู้นนะพี่ก็แค่เปิดเล่นไปเขาก็แค่กลับมาเล่น role เก่าที่เขาเคยมีอยู่แล้วคือ
อ๋อแต่คนกลับมาเล่นไม่ใช่คนเก่าอย่างเงี้ยเหรอ
ผมก็ไม่รู้ตอนนี้คำถามผมคือ ถ้ามันมี role นี้อยู่แล้ว แล้วจะเอา role ใหม่เข้ามาตอนแรกทำไมให้มันกลาย
เขาอยากเปลี่ยนชื่อเปล่า
แต่เขาให้คนอื่นเรียกเขาว่าน่ารักนะพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็คือคนเดิมแต่เขาเปลี่ยนชื่ออย่างเงี้ยเหรอ
เขาอาจจะแบบ
น่ารักอะคือ
เขาอาจจะ
role ที่โดนปลดไป
ไอ้แฟรงค์
เข้าใจอันนี้เข้าใจแต่แค่สงสัยไงพี่สงสัยเหมือนที่มึงสงสัยแหละ
ไปนู่นสักแป๊บนึงปะ
เปลี่ยนถ้าเขาไม่รู้เขาเป็นคนเดียวจะเปลี่ยนชื่อ
มีแต่เอ๊ะมีแต่เอ๊ะ
ออกตมตรงนี้แหละไปดูตัวไปดูสิทธิ์แบบมาเก็บแป๊บนึงวะ
ต้องไปใช่ไหม
ไป
อะไรพี่
เนี่ย
ไปไหนพี่
ไม่ก็กดแป๊บเดียวพี่เดี๋ยวไปดูปุ๊บถ้าไม่ได้ก็มาเลย
มันขึ้นแล้วเหรอ
ก็คือต้องไปถูกไหม
นยังขึ้นนี่
ไปไหน
ใช่พี่ เพราะว่ามันก็
ไปไหน
คนถือ
ไปลิสต์เลยดิ
คนถือเงินก็คนถือเงินอยู่แต่ว่าถ้าไม่มีสิทธิ์ก็แลกไม่ได้อะ
พี่กู
อยากรู้อยากรู้
เออ เย้
ฟังก็อยากให้พี่
กำลังเข้าใจเลย
แต่เขาติดคิวอยู่
กำลังเพลินเลย
เราออกให้เขาก่อนพี่ผมว่า
มันมาหรือยัง
30 คิวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเรารีบไปรีบมาเนี่ยไป
ไม่แล้วมันมาหรือยังตรงนู้นอ่ะ
อ๋อเขามาแล้ว เดี๋ยวมาแป๊บนึงอยู่นี่ไปก่อน